สวัสดีครับ วันนี้พวกเรารถมือสองละเอียด OTTO USED CAR นะวันนี้พามาดู ISUZU Trooper นะครับผม คันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้า
เก้ากว่านะครับ
เก้าสอง นะครับ เก้าห้า นะครับผม เก้ากว่าๆนะครับคันนี้เครื่องเป็นเครื่อง สามพัน วี หก อ่าเป็นเบนซินนะครับ หก สูบ นะครับ มี สอง ระบบเรียบร้อยเป็นแก๊สน้ำมันนะครับผม แก๊สระบบดูดใช้งานง่ายนะครับ ประหยัดน้ำมัน นะครับ เสถียรมากไม่มีสะดุดเลยนะครับผม
นะครับเพราะวิ่งแก๊ส
ถูกต้องครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ อ่า เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับ โฟร์ wheel ใช้งานปกติเลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่านะครับ นี่ ภายในสวย บอกเลยราคานี่เห็นแล้วจะตะลึงนะครับผม ราคาเพียง อ่า เดี๋ยวเปิดตู้กับข้าวให้ดูนะครับ นี่ ประตูตู้กับข้าวสำหรับสาย camper camping นะครับ พร้อมเลยบรรทุกของได้เยอะนะครับผม เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาไม่แพงแล้วใช้ได้สองระบบเลยสำหรับคันนี้ นี่ พื้นพรมเบาะผ้ากระสอบญี่ปุ่นเดิมๆนะครับคำเตือนญี่ปุ่นแท้นะครับผม รถนำเข้าทั้งคันนะครับ นี่ท้ายเดิมนะครับ มีเก็บสีมาบ้างบางชิ้นนะครับ รถส่วนใหญ่สีเดิมนะครับ ตามธรรมดาตามอายุ นี่ ช่องเก็บอะไรครบนะครับ สีบางๆนะครับผมมีเก็บมาบ้างบางชิ้น อู้ภายในสวยกิ๊บเลยภายในสวยมากครับคันนี้ ประตูเดิม ซอกเดิมนะครับรถถือว่าเดิมเลยนะครับมือจงมือจับครบนะครับผ้าหลังคาสวย นะครับผมผ้าหลังคาถือว่าโอเคเลยคันนี้ คันใหญ่มากนะครับ ก็ไซส์ประมาณ วี เอ็กซ์ แปดสิบ เลยครับ แต่ว่าราคาเนี่ยผมบอกเลย ราคา ที เอฟ อาร์ วันนี้ผมขายให้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับเล่มพร้อมชุดโอนนี่ มาดูเลขไมล์ เลขไมล์เป็น สองแสน สองแสนเก้า นะครับเลขไมล์ สองแสนเก้า เดี๋ยวพาดูห้องเครื่อง นี่เลขไมล์ สองแสนเก้า ตามสเปคมันมี cruise control มีอะไรด้วยนะครับเยอะแยะมากมายสเปค อ่ามาดูเครื่องเพจ เพจเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ Engine Turn Up Information นี่ครับ วี หก สามพันสองร้อย ซีซี นะครับยี่สิบสี่ วาล์ว นี่สภาพหน้าเดิมๆเพจเดิมนะครับเพจเดิม เพจเดิมหน้าเดิมนะครับไม่มีชน นี่ครับห้องเครื่อง ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแห้งๆยังไม่ล้างนะครับ สวยๆเลยแหละถือว่าสวยเลย นะครับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ISUZU Trooper รถเจ็ดที่นั่งราคานี้บอกเลยอย่าคิดนานครับ คิดนานไม่ทันคนอื่นนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ